สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ ขอพาทุกท่านมาเที่ยวชมความงามของประตูเมืองซุงเรมุนค่ะ ซึ่งเป็นสมบัติแห่งชาติลำดับที่หนึ่งของเกาหลีค่ะ ขอเชิญตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ ประตูนี้มีชื่อเรียกสองชื่อนะคะ ชื่อแรกนะคะคือประตูนัมแดมุนแปลว่าประตูทางทิศใต้นะคะ ส่วนอีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อทางการคือประตูซุงเรมุนนะคะ ที่แปลว่าประตูแห่งความเหมาะสมพอดีนะคะ ป้าใหญ่ก็อาจจะใช้ทั้งชื่อประตูซุงเรมุนและประตูนัมแดมุนอย่าสับสนนะคะ ค่ะ เราก็เดินมาจนถึงด้านหน้าของประตูทางเข้าซุงเรมุนแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ ประวัติก่อสร้างความเป็นมาต่างๆของประตูนะคะ โอ้ วันนี้โชคดีนะคะ เรามาเจอทหารนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ประตูอยู่นะคะ แล้วก็รายละเอียดการเข้าชมนะคะ ก็จะมีบอกไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่เป็นภาพเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่มีชุมชนอาศัยอยู่รอบกำแพงวังนะคะ แล้วก็ประตูเมืองซุเลมุน ซึ่งเป็นประตูด้านหน้านะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเกาหลีตกเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นนะคะ และสงครามภาพสงครามเกาหลี ภาพถูกลอบวางเพลิง มาจนถึงการบูรณะประตูซุงเรมุนขึ้นมาใหม่ แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ถัดมานี่คือภาพประตูซุงเรมุนหรือว่าประตูนัมแดมุนที่แปลว่าประตูทิศใต้นะคะ ในภาพปัจจุบันนี้ค่ะ ประตูนัมแดมุนหรือว่าประตูซุงเรมุนนี้นะคะ เป็นด่านแรกเลยนะคะ ในการเข้าเมืองหลวงนะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า เสร็จในปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ก็ใช้เวลาเพียงแค่สามปีเท่านั้นเองนะคะ ในรัชสมัยของพระเจ้าเทโจมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจซอนค่ะ ซึ่งประตูนะคะ มีทั้งหมดสี่ประตูเมืองใหญ่นะคะ ก็คือครอบคลุมสี่ทิศนั่นเองนะคะ มีประตูทงเดมุน ประตูทิศตะวันออก ประตูซอแดมุน ประตูทิศตะวันตก ประตูนำแดมุน ประตูทิศใต้ ประตูบุกแดมุน ประตูทางด้านทิศเหนือนะคะ แล้วก็มีประตูเมืองเล็กอีกสี่ประตูค่ะ ประตูซุงเรมุนนะคะ เป็นหนึ่งในสี่ประตูหลักของแนวกำแพงเมืองโซลค่ะ หรือสมัยก่อนเรียกฮันยางโดซองนั่นเองนะคะ เป็นด่านหน้าด่านแรกเลยนะคะ ที่รับทูตจากต่างประเทศ ดูแลคนเข้าเมืองหลวงนะคะ ยังเป็นป้อมปราการที่สำคัญในการปกป้องดูแลอันตรายจากเสือโคร่งไซบีเรีย ซึ่งมีจำนวนมาก เพราะว่า ภูมิประเทศของเกาหลีนี่นะคะ เป็นภูเขานะคะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ฐานของกำแพงนะคะ เป็นหินแกรนิตค่ะ แล้วก็ลดหลั่นสามชั้นนะคะ ก็มีความสวยงามมากนะคะ ส่วนตัวหลังคานะคะ เป็นอาคารสองชั้นนะคะ แล้วก็ป้ายชื่อนะคะ เขียน เป็นแนวตั้งนะคะ ซึ่งแตกต่างจากประตูเมืองของ ที่อื่นนะคะ ซึ่งจะเขียนเป็นแนวนอน ก็มีที่เดียวนะคะ ของเกาหลี ประตูซุงเรมุนนี้นะคะ ก็ถูกสร้างมานะคะ หกร้อยกว่าปีแล้ว ซึ่งนับได้ว่าเป็นประตูเมืองนะคะ ที่สร้างด้วยไม้เก่าแก่ที่สุดของกรุงโซลเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการกลับที่มั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปชมด้านในละค่ะ อ่า ตอนนี้ได้รับอนุญาตแล้วค่ะ เฮกันเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้คนรอเข้าไปชมเยอะมากเลยค่ะ ขอเชิญตามป้าใหญ่มาเลยค่ะ ค่ะ เห็นฐานของประตูเมืองไหมคะ หินแกรนิตมีหลายสีนะคะ สีที่เป็นเข้มๆนั่นคือ สีของฐานหินแกรนิตประตูกำแพงเมืองเก่าค่ะ ที่ยังหลงเหลือจากการถูกไฟเผานะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็มีการปรับปรุงหรือว่าบูรณะขึ้นมาใหม่ หลังจากถูกลอบวางเพลิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ สีของหินแกรนิตก็จะเป็นสีออกขาวๆนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ ใช้เวลาในการบูรณะ ห้า ปีนะคะ เปิดทำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ก็ใช้งบประมาณนะคะ ยี่สิบเจ็ดพันล้านวอน หรือว่า หกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท หรือว่า ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์นะคะ ประตูแห่งนี้นะคะ มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านลองสังเกตดูนะคะ ด้านบนนะคะ หลังคาเนี่ยเป็นกระเบื้องนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็น หลังคายาวนะ ที่มีใต้ชายคานะคะ เป็นงานไม้ มีงานเขียนที่ลวดลายเนี่ย สีสันสวยงามมาก มีรูปหยินและหยางด้วยนะคะ ที่สำคัญป้ายชื่อนะคะ เขียนโดยเจ้าชาย นะคะ ยองเนียง ซึ่งเป็นพระโอรสนะคะ ใน พระเจ้าแทโจมหาราชนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในประตูเมืองนะคะ มองบนเพดานนะคะ ก็จะเห็นมีมังกรอยู่นะคะ มีสองตัวนะคะ วาดได้สวยงามมากเลยค่ะ พื้นที่เป็นหินแกรนิตทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเกาหลีก็มีภูเขาหินแกรนิตเยอะมากค่ะ นี่ก็เป็นประตูนะคะ ของกำแพงหรือว่าประตูเมืองนะคะ เหล็กอย่างหนาเลยค่ะทุกท่าน ถัดไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีไม้ที่ขัดประตูกำแพงอยู่นะคะ ส่วนมากคนมาเที่ยวก็จะไปนั่ง เขาก็เลยนะคะ มีป้ายไว้ห้ามนั่งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ประตูซุงเรมุน สวยงาม น่าเที่ยว สมบัติแห่งชาติลำดับที่หนึ่งของประเทศเกาหลี สำหรับคลิปนี้ป้าใหญ่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ